ก็สวัสดีครับวันนี้ครับ ได้สั่งซื้อจุกรินเบียร์แบบหยุดเองมานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ แทงเข้าไปเลยตัดเลย แกะกล่องแบบขั้นเทพ โอ้โหนี่แพ็คมาอย่างดีนะครับทุกคน แพ็คมาอย่างดี หน้าตาจะประมาณนี้ นี่ ได้มาแล้วเห็นไหม มันก็จะมีเป็นลูกแก้วสองลูกเป็นลูกแก้วสองลูกข้างใน นะครับ เป่าได้ นะครับก็จะเป็นแบบ คือลูกแก้วสองลูกคือลูก นี่ครับเราจะมาใส่ให้ดูนะครับ อธิบายหลักการทำงานก่อนนะครับอีกรอบหนึ่งก็คือว่า คือสังเกตไหมตรงนี้มันจะมีแบบสองอันเนี่ย สังเกตว่าตรงนี้มันเป็นสองช่องนะครับอันนี้ช่องอากาศที่จะไหลเวียนเข้าไปให้เหล้าหรือว่าน้ำภายในนั้นสามารถไหลออกมาทางนี้ได้ระหว่างที่ไหลเนี่ยอากาศมันก็จะเข้าผ่านช่องนี้ผ่านผ่านมาออกท่อท่อแก๊สนี้นะครับนี่เป็นท่อแก๊ส เห็นไหมเห็นไหมวะเขาทำไงวะเขาทำไงอ่าเป็นท่อแก๊สรูเล็กเนี่ยเห็นไหม แล้วหลักการทำงานก็คือมีลูกแก้วสองลูก ลูกหนึ่งอยู่ในนี้อีกลูกหนึ่งอยู่ตรงนี้ เวลาที่เราเทเหล้าเข้าไปเนี่ย ลูกแก้วทั้งหมดเนี่ยมันจะเรียงอยู่นี้ใช่ไหมเวลาตั้งอ่ะ พอเวลาลงตะแคงขวดปุ๊บเทลงไปเนี่ย ลูกแก้วที่หนึ่งมันจะลงไปปุ๊บ แล้วน้ำเหล้าเนี่ยมันจะไปจุอยู่ในแกนกลางกระบอกตรงเนี้ยประมาณสามสิบมิลลิลิตรหรือแล้วแต่นะครับว่าเขาตั้งมาเท่าไหร่
วันเขาปะเนี่ยมาแกะใหม่
ประมาณเจ็ดมิลลิลิตรแปดซีซีสิบซีซี ก็มันก็จะอยู่ที่
แกะตา
ท่อกลางนี้พอเหล้าเข้าไปเต็มเนี่ยปุ๊บลูกแก้วตัวนี้มันจะทำการปิด ปิดแต่อากาศตัวนี้ก็ยัง flow ยังไหลลื่นเข้ามานะครับเพื่อให้เหล้าเนี่ยออกมาได้เนาะอธิบายไม่ค่อยถูกว่ะเดี๋ยวใส่เลยเห็นภาพเลย ขั้นตอนที่หนึ่งก็นี่ไม่ยาก ใส่ลงไปแบบนี้เลย บึ๊บค่อนข้างแน่น ค่อนข้างแน่นนะครับสามารถเทได้เลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเทแล้วมันหยุดเลยไหม เห็นไหมเฮ้ยหยุดว่ะ เอาใหม่เอาใหม่ หนึ่งสองสามสี่ อ้าวเฮียหยุด อ๋อมันต้องแบบว่า ตะแคงแบบคว่ำไปเลยเว้ยทุกคน เออ เออไฟแช็กอยู่ไหนเนี่ย ใช้กรรไกรเปิดขวดโซดาครับทุกคน ก็มีประโยชน์มากนะครับ หวานมากเลยครับ เรายี่ห้อนี้กัปตันมอร์แกน หวานแล้วก็แบบใสอ่ะ สีออกทองทองอ่ะมัน มันดูดีอะครับทุกคนเพราะว่ามันมีจุกเนี่ยตวงเหล้าให้เราหนึ่งไม่เปลืองเหล้าสองเหล้าไม่หกนะครับ เพราะถึงแม้ว่ามันจะหกมันก็จะบอกไว้ให้เรา มันอยู่ที่องศาการเททุกคนก็คือว่าถ้า ถ้าเราเทแบบเทอย่างเงี้ย องศาแบบประมาณสี่ห้าองศาเก้าสิบองศาเหล้ามันก็จะไหลเรื่อยๆเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าลูกแก้วตัวสุดท้ายมันจะยังไม่ไปอุดเว้ยยังมันจะยังคาอยู่มันจะยังมีช่องแคบๆให้ไหลอยู่อากาศก็ยังโฟเข้าเข้าช่องนี้ใช่ไหม แต่ถ้าเราเทแบบยกอย่างนี้เลยใช่ไหมไอ้ลูกแก้วตัวที่สองอ่ะกับตัวที่หนึ่งอ่ะมันจะลงไปปิด ปิดช่องตรงนี้พอดีเลย ช่องคอตรงเนี้ย เออจะลงไปปิดช่องคอตรงนี้เนี่ย คือถ้าถ้าเทประมาณเนี้ย เห็นไหมสังเกตไหมลูกแก้วมันจะยังอยู่ตรงนี้ เทแค่เนี้ยลูกแก้วมันจะยังไม่ไปปิดแต่ถ้าเราเทคว่ำไปเลยปุ๊บ ปุ๊บลูกแก้วมันจะปิดคว่ำให้ทันทีเลยเหล้ามันก็จะไม่ไม่สามารถที่จะไหลไปได้มันก็จะหยุดเองนะครับ เออเป็นไง ผมพูดถูกหรือเปล่าวะน่าจะถูกเลย
รสข้าวโพดนะครับแล้วก็รสแตงโม แล้วก็รสสตรอเบอรี่
หวานเจี๊ยบ เดี๋ยวลองเทดูอีกทีหนึ่งกินแก้วนี้หมดก่อน อันนี้เป็นโซดาน้ำใส่น้ำก็ได้นะจะจับไว้ ขวดน้ำเนี่ยมันจะเห็นหลักการทำงานของลูกแก้วเลยพอเทลงไปปุ๊บ เห็นไหมหยุดเลย อย่างนี้ก็ได้ค่อยๆเทอย่างนี้ก็ได้คือเวลาเทปุ๊บลูกแก้วตัวบนเนี่ย ลูกแก้วตัวบนตรงเนี้ยมันจะปิดไว้แล้วตัวนี้มันจะค่อยๆเลื่อนลงไปตัวในลำกล้องเนี่ยมันจะค่อยๆเลื่อนลงไปปิดรังเพลิง เออน้ำมันจะเข้ามาอยู่ในรังเพลิงอธิบายอย่างนี้ดีกว่าง่ายดีนะ มันก็จะแบบหยุดเนี้ยพอเท ปึ๊บ ลูกแก้วมันจะค่อยๆไหลลงไปเห็นไหมมันจะหยุดเอง
ไม่ให้ใคร ไม่หนูไม่กิน หนูไม่กิน
ไม่เฟี้ยวอ่ะ
ไม่ให้พ่อ
เหล้าจืดครับ เมื่อกี้เทสไปเหล้าเหลือครึ่งขวด อืม จะบอกว่าเหล้ามอร์แกนเนี่ย พอยิ่งบาง มันยิ่งหวานไปทุกคน ก็คลิปนี้ก็จะเป็นการรีวิวสองอย่างนะก็คือจุกรินเหล้าแล้วก็ขวดเหล้านะครับอธิบายหลักการทำงานอีกครั้งหนึ่งนะครับ จุกรินเหล้านี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว เป็นวาล์วระบายระบายแก๊สก็คือเอาออกซิเจนหรืออากาศเนี่ยเข้ามาทางท่อนี้ส่งผ่านมาทางท่อนี้เพื่อให้เหล้านั้นนะ เพื่อเนี่ยมันจะมีท่อเล็กใช่ไหม ท่อเล็กเนี่ยไอเพื่อให้เหล้าเนี่ยเข้ามาตรงนี้ แล้วผ่านมาเข้าช่องนี้ออกมาทางนี้ นะครับ ข้างในมันก็จะมีลิ้นแบ่งกันสองลิ้นเห็นไหม เวลาเหล้าไหลลงมาปุ๊บ ลูกแก้วตัวนี้จะดันมาปิด แล้วแก้วตัวกลางจะค่อยเคลื่อนลงไปก็คือเคลื่อนลงไปก็คือว่าเหล้าเนี่ยมันจะเข้ามาอยู่ในรังเพลิงตรงนี้แหละมันจะเข้ามาอยู่ในท่อส่งส่งน้ำแล้ว แล้วก็คือว่าลูกแก้วเนี่ยมันจะจะค่อยๆดันปิดปิดลงมาพอดันปิดปุ๊บเหล้ามันก็จะค้างอยู่นี้เนาะแล้วมันจะออกมาทางนี้ให้เราแล้วมันก็จะเป็นการหยุดเองอัตโนมัตินะครับหลักการทำงานก็มีเพียงเท่านี้นะครับดูดแก๊สเข้ามา ระบายน้ำออกไปนะครับระบายออกมาทางนี้แล้วลูกแก้วก็ดันมาปิดแต่เราต้องทำในองศาแบบนี้นะครับ องศานี้องศานี้ก็ได้ เนาะ เดี๋ยวจะเรียนให้ดูอีกครั้งหนึ่ง หยุดแล้วเห็นปะ อีกทีนึงก็ได้อ่ะ กูดินไปไปปะวะ อีกทีนึงอ่ะ
แม่อันนี้มันใส่กระดูกอ่ะ
หยุดได้เห็นไหม
แค่หมดเลย
ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะ เราก็จะกินให้หมดเลยนะครับ ก็ ก็ มีนี่ก็ดีนะครับควรจะมีติดบ้านไว้นะครับเวลาแบบว่าเพื่อนมากินเหล้าที่บ้าน นะครับหรือว่า เราพกพาไปที่ไหนก็ได้นะครับเพื่อแบบเปิดเหล้ามาไปบาร์ปุ๊บเปิดเหล้ามาปุ๊บเฮ้ย มันไม่มีว่ะมันไม่มีจุกลูกแก้วว่ะเราทำไงเรานี้มาเสียบได้เลย เวลาเพื่อนมาบ้านเฮ้ยมันมีจุกละเทเหล้าเว้ย ดูเป็นแบบมืออาชีพดูเป็นนักดื่มที่แบบว่าแม่ง ยิ่งยงนะครับคงกระพันอะไรอย่างนี้นักดื่มระดับ professional นะ ก็จะมีแบบนี้นะครับผมก็ไม่ใช่ professional ซื้อไปก็โดนเมียด่าด้วย นะครับคลิปนี้ก็ขอกำลังใจด้วยนะครับ นะ
อันนี้ใครใส่เนี่ย
แต่ถามว่ามันก็ ไม่เปลืองเหล้าและเหล้าก็จะไม่หกนะเพราะถ้าไม่มีเนี่ยเห็นไหมไม่มีลูกแก้วเนี่ย
นี่นะอยู่นี่
ฝามันจะเบ้อเร่อเลย มันจะหกได้นะครับคนไหนที่มีลูกแก้วมาให้ก็ดีไปเนาะ
อยู่ในนี้อะไรอยู่
แต่อย่างพวก แบรนด์หลายๆแบรนด์ก็จะไม่มีลูกแก้วมาให้นะครับ แต่แบรนด์นี้เป็นเหล้าแบรนด์ระดับ ระดับโลกเหมือนกันนะครับเห็นตั้งอยู่ในบาร์หลายๆบาร์นะครับเมื่อก่อนไปเที่ยวข้าวสาร
เรียบร้อย ทำเรียบร้อยไม่ให้ไปไหนนะ
ไม่ค่อยโดนน้ำ
ก็เจอเที่ยวไทเกอร์ผับอะไรก็เจอนะครับ ก็จะเจอตามร้านเหล้าเยอะ ตามพวกบาร์เทนเดอร์อะไรพวกเนี้ย
เห็นไหม
รุ่นน้องผมเป็นบาร์เทนเดอร์ก็บอกว่าเหล้าเนี้ยกัปตันมอร์แกนก็ดังอยู่ มีหลายรสชาตินะครับอันนี้เป็นกัปตันมอร์แกน รุ่น Spice Gold นะครับ spice ที่แปลว่า อะไรสมุนไพรอะไรพวกเนี้ย นะ เออ Spice Gold แปลว่าสมุนไพรนะครับ
น้ำน้องขอแล้ว
ก็ ดีขอบอกเลยว่าของมันต้องมีอ่ะทุกคนก็คือแบบว่า
ไม่เหลือเลย
ดูเด็ก
นี่นะไม่แต่นี่นะ
เทปั๊บ หยุดนะครับ นะครับ
หนึ่ง
นะครับเดี๋ยวจะลองเทดูอีกทีหนึ่งครับ
ต้องเยอะ
อะไรนะเขาจับจากขวดนี้ก็มีนะบางคนก็จับขวดนี้เทเลย
ล้าง น้ำก็ล้างเลย แล้วหนึ่งก็มันมา
หยุดนะ
คุณจะเมาตายแล้ว
<laughs>
มาล่างเลย
โอเค ปิดคลิปเพียงเท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เนาะก็คือ วันหลังมีอะไรเจ๋งๆ มีอะไรแบบเกรียนๆ ก็จะมารีวิวให้ดูกันอีกทีนะครับ
เอาเฮ้ยอย่าไปนั่งตะกร้าลูก ไปเอาขันตักล้างมือไป
เนาะ บ๊ายบาย เดี๋ยวไปเลี้ยงลูกก่อน เสียบก่อนเป็นลืมไปว่าทำคอนเทนต์นี้ ลืมบอกไปว่าพอเวลาเทแล้วมันหยุดใช่ไหม มันก็จะได้เหล้าในปริมาณที่ มันก็จะได้เหล้าในปริมาณที่ ผสมโซดาน้ำแข็งได้พอดี หรือว่าเพียวๆโบกหนึ่งได้พอดีนะ อันนี้ก็ไม่ได้เยอะนะครับ คือแก้วมันเป็นทรงกลวยเนาะ เนาะผมก็ไม่ได้เตรียมสคริปต์มานะ ก็คือซื้อมาปุ๊บก็เปิดแล้วก็อ่านให้ดูด้นๆเลยนะ ใช้กรรไกรเปิดขวดแล้วผม แล้วก็เทไปอย่างนี้นะ โซดาแค่นี้พอน้ำแข็งไม่ต้องนะครับ เพราะว่าแก้วมันเย็นอยู่แล้ว
อีกเรื่องถูกเนี่ย
นะครับ
ไป
เปิดไปแม่แม่มองไม่เห็นหน้าถูกของ
เข้าตา
เดี๋ยว
เข้าตากรรมการ
แล้ว
หวานกันเลยทีเดียวนะครับ หนูย่าเขาอัดคลิปอยู่
แล้ว